บริษัท True for You Station จำกัด True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ร่วมกับสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติและกระทรวงวัฒนธรรม จัดงานแถลงข่าวงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ เอส เอฟ World Cinema งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณธีรเดช พรกวินทิพย์ ผู้จัดการฝ่ายรายการบริษัท True for You Station จำกัดมาร่วมงานด้วย โดยครั้งนี้ค่ะงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์กลับมาในคอนเซปต์ Season Change นำทุกประสบการณ์ทุกยุคสมัยถูกสร้างสรรค์เป็นภาพยนตร์ที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปนับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เปรียบได้ดังการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลโดยมีการประกาศรายชื่อผู้เข้ารางวัลต่างๆทั้งหมด สิบเจ็ด สาขาดังนี้ค่ะ
เอาเลยครับเรียกว่าเป็นการเปิดนะครับงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติของเราสุพรรณหงส์ครั้งที่สามสิบอย่างเป็นทางการ
ในปีนี้สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติยังได้มอบรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศหนึ่งรางวัล รางวัลภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยมหนึ่งรางวัล และสืบเนื่องจากในปีที่ผ่านมา หลังจากที่สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการโหวตรางวัลพิเศษ Most Popular Thai Film ภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม เพื่อเฟ้นหาว่าภาพยนตร์เรื่องไหนที่ครองใจประชาชนมากที่สุดซึ่งได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นในปีนี้จึงยังเปิดโอกาสให้ผู้ชมทุกสาขาอาชีพได้มีส่วนร่วมในการโหวตรางวัลพิเศษ ภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกหนึ่งรางวัลเช่นเคย
พอมาอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยยิ่งครีมกันไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นต้อง
คอนเซปต์ของเราคือเป็นคอนเซปต์ Season Change นะครับรางวัลสุพรรณหงส์เราเดินทางมาถึงปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะฮะก็ถ้าเปรียบเทียบกับ เป็นคนก็ ก็เริ่มเข้าสู่กลางคนแล้วนะฮะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา พร้อมแล้วตอนนี้มันพร้อมที่จะก้าวกระโดดไปก็เหมือนกับฤดูกาลที่มันเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสดใสขึ้นนะฮะก็เราในในของสมาพันธ์เองเนี่ยเราก็ <coughs> จะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องก็ผลักดันให้ ให้ ผลงานที่มันออกมาเนี่ย สู่คนรุ่นใหม่มากขึ้นมีเรื่องของ Popular Vote นะครับ Most People <coughs> Award ตรงนี้เนี่ยก็เป็นรางวัลที่เราคิดมาใหม่จริงคือปีที่แล้วมีการทดลองหนึ่งครั้งแล้วนะฮะโดยร่วมกับทาง กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับก็ปีนี้เราก็ทำต่อเนื่องนะครับอีกรางวัลหนึ่งก็เป็นรางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมยอดเยี่ยมจริงๆ คือเราจะพูดถึงสังคมไทยแล้วกันนะฮะถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทยเนี่ย เราจะมองว่ามันเป็นการอนุรักษ์ไหมเป็นการไหว้เป็นการรำหรือว่าศิลปะอะไรที่มันมันดูเชยจริงๆแล้วเนี่ย การส่งผ่านวัฒนธรรมกับภาพยนตร์เนี่ยผมว่ามันเราสามารถที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยรวมทั้งเรื่องของการใช้ภาษาไทย นะครับเราก็อยากให้ภาษาไทยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งภาษา ที่คนทั่วโลกอาจจะสนใจอยากมาเรียนภาษาไทยมากขึ้นมาร้องเพลงไทยมากขึ้นนะฮะโดยส่งผ่านในเรื่องของภาพยนตร์นี่แหละครับ
สยามภาวลัยรอยัล
งานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย Royal Grand Theatre ชั้น หก พารากอน ซีนีเพล็กซ์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ผ่านทางสถานีหลัก True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ช่อง True Insight ช่อง สามสามห้า หนึ่งหนึ่งสาม สามแปด และชมออนไลน์ทาง True Visions Now รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ
นะครับ เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชนครับ Major Cineplex Group จำกัดมหา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ